ไปดูที่เรื่องราวของสาวประเภท2น้องชื่อว่าน้องออก้าเป็นสาวประเภท2อายุ 23 ปีต้องบอกว่าน้องสวยมากสวยมากจริงๆสวยแบบผู้หญิงอายสวยแบบผู้หญิงสู้ไม่ได้แต่ประเด็นน้องเนี่ยเดินทางไปเข้าร้องเรียนขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์แก้วเพชรเป็นประธานเครือข่ายทวงคืนความยุติธรรมในสังคมหลังจากที่เธอไปทำศัลยกรรมแปลงเพศแล้วก็ตกแต่งใบหน้ามาจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านสาธุประดิษฐ์แต่ว่าการทำของเธอการผ่าตัดของเธอไม่สมหวังดั่งใจคิดค่ะเพราะว่าความลึกของช่องอวัยวะเนี่ยอวัยวะเพศที่เธอแปลงมาที่จะทำให้มันเหมือนผู้หญิงอ่ะมันลึกไม่มากพอจากที่เธอต้องการให้มันลึกเข้าไป7นิ้วคุณหมอกลับทำให้ลึกเพียงแค่3นิ้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นคือแผลผ่าตัดมันเริ่มมีกลิ่นมันเริ่มมีน้ำเหลืองไหลจนเธอบอกว่ามันเกือบเน่า เวลาปัสสาวะปกติผู้หญิงเขาจะปัสสาวะกันตรงๆเธอก็บอกว่ามันเอียงเฉียงไม่ปกติเหมือนคนทั่วไปทั้งๆที่เธอเสียค่าผ่าตัดไปทั้งหมด 234,780 บาท จนท้ายที่สุดแล้วมันเป็นแบบนี้ต้องวิ่งโรคกลับไปแก้ไขแต่โรงพยาบาลกับหมอที่ทำกลับไม่รับผิดชอบใดๆนะคะพร้อมบอกว่าถ้าจะแก้ไขใหม่เนี่ยก็จะต้องเสียเงินเพิ่มซึ่งเธอบอกว่าถ้าพูดแบบนั้นเธอรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยต้องมาร้องเรียนกับทนายคนดังกล่าวให้ช่วยเหลือนะคะขณะที่ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคที่ศูนย์ราชการเพื่อให้ช่วยดำเนินการไกล่เกลี่ยเรื่องค่าเสียหายหลังทำศัลยกรรมแปลงเพศแต่สุดท้ายน้องใช้งานไม่ได้จริงนะคะซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าการผ่าตัดมีปัญหาที่สำคัญมากๆที่สุดเลยคือเรื่องของการปัสสาวะ นะคืออันเนี้ยมันมากกว่าการเรื่องของการจะลึก7นิ้วลึก3นิ้วอีกนะคะการปัสสาวะของน้องมันไม่ปกติแล้วมันมีกลิ่นแล้วก็มันจะเน่าเนี่ยอันเนี้ยน่าสงสารมากๆแล้วก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแพทย์ของสถานพยาบาลเอกชนที่ผ่าตัดมีการติดต่อกลับมาแล้วก็แนะนำให้ผ่าตัดแก้ไขลำไส้ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีก 140,000 บาทค่ะคุณผู้ชมทีนี้น้องออก้าบอกว่าเธอไม่อยากเสี่ยงแล้วนะคะก็เลยอยากจะเดินทางเข้าขอร้องทุกข์ต่อสคบไปเลยเพื่อที่เธอจะได้รับความเป็นธรรมแล้วก็จะได้ให้โรงพยาบาลมารับผิดชอบถ้าเธอต้องเสียอีก 140,000 บาทเธอบอกว่าโอ้โหพี่คะเจ็บตัวแล้วหนูยังจะต้องเสียตังค์อีกเหรอเป็นแสนเลยนะขณะที่พันตำรวจเอกประทีปเจริญการเลขานุการกรมสคบขออภัยค่ะเป็นผู้รับเรื่องนี้บอกว่ากองโฆษณาจะเรียกเข้ามาเจรจาทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ร้องแล้วก็ผู้ประกอบการให้เข้ามาเจรจาพร้อมๆกัน แล้วก็จะนำเรื่องเข้าคณะอนุกรรมการไกล่เกลี่ยเรื่องราวร้องทุกข์ด้านเสริมความงาม ถ้าไกล่เกลี่ยกันได้ก็อาจจะไม่ต้องดำเนินคดีทางกฎหมาย แต่ถ้าไกล่เกลี่ยไม่ได้ตกลงกันไม่ได้ไม่เข้าใจกัน ก็จะต้องนำเรื่องนี้เข้าอนุกรรมการกลั่นกรองเรื่องราว ร้องทุกข์ด้านสินค้าและบริการตามขั้นตอนต่อไปทีนี้มันก็จะเข้าสู่การฟ้องร้องแล้วล่ะ ว่าเอ้าถ้าทำแบบนี้แล้วไม่รับผิดชอบ ก็ฟ้องร้องกันต่อว่าจะเป็นอะไรยังไงต่อไปนะคะ เดี๋ยวรอดูแต่น้องออก้าสวยมากจริงๆวีเจครีมเป็นคนเบลอรูปภาพน้องนี้เองเนี่ยโอ้โหน้องขาวมากนะคะ แล้วก็สวยมากๆ แต่ว่ายังไงขอให้น้องได้รับความเป็นธรรมกับเรื่องนี้ก็แล้วกันค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ